วันนี้นะคะเราจะมา unbox แกะกล่องหมวกที่เราสั่งมาจากร้านพี่เมย์กันนะคะ ก็เดี๋ยวมาเริ่มแกะกันเลย ความจริงคือสั่งมาแบบได้ของมานานแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่มีโอกาสที่จะได้มาแกะเลย เดี๋ยววันนี้เราก็มา unbox แล้วก็ลองกันดีกว่านะคะ ว่าทรงเนี่ยมันจะสวยตามที่เขาล่ำลือกันหรือเปล่า อันนี้สั่งมาครบที่แถบเลยนะถ้าใส่ก็เป็นของมันของมันว่าต้องใส่อะไรนะหรือว่าใส่ที่ไม่แถบได้ว่าที่เขาแยกเลยเนี่ยก็แถบใส่เหมือนกัน อันนี้นะคะก็มีก็ออกที่ไหนนะแบบก็แกะกัน นี่นะคะไปจากของอันแรก นี่ แบบดูโค้งได้รูปเดี๋ยวลองใส่ใบเดิมให้ก่อน อันนี้คือใบเดิมที่เราใส่อยู่นะคะ เวลาใส่ก็จะเป็นแบบประมาณอย่างนี้นะ อันนี้คือหมวกอันเดิมของเรา แล้วก็ อันใหม่เนี่ยนะคะ ทรงจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดู อันนี้เป็นของยี่ห้อ Professional นะคะ ขอแกะอันนี้ออก อันนี้แถบเขาจะเย็บติดมาเลยนะ แต่ว่าแถบเก่าของเราเนี่ย <laughs> โอเค อันนี้มันก็ดูแบบโค้งเข้ารูปเลยนะคะ ดูสวยนะ เดี๋ยวขอหากิ๊บแป๊บนึง ขอหากิ๊บติดแป๊บนึงนะคะ เวลาจับเนี่ยเขาให้จับตรงด้านหลังนะ ไม่จับบริเวณปีกตรงนี้เนาะ ขอติดกิ๊บ สวยเลยนะชอบอะ ทรงมันโค้งรับเข้ากับหัวเราดีนะคะ โอเคนี่ สวยไหม มันดูโค้ง แบบโค้งมนสวย มันดูไม่ หักหักงอเหมือนใบเก่าดูใบเก่าดิ มันจะเป็นแบบไม่มีความโค้งเลยอะนี่นี่แบบดูสวยอะ